พี่ๆม.4ที่เข้ามาใหม่ปีเนี่ยเท่ๆทั้งนั้นเลยเฮ้ย
ใช่
พี่อะไรดีนะ
มะม่วงไหม
หน้าตาแบบพวกพี่น้ำมันนะ ไม่มีใครเขาจะอยากคบด้วยหรอก
เราไปเดินอยู่กับเขาเขาหาว่าเราแย่งซีน
อ๋อที่ชวนมาร้านนี้ทุกวันเพราะงี้นี่เอง
พี่ดูมันก็สวยเลย
ครูชอบ
ห้ามกินแล้วมาไว้ตู้เย็นทำไม
แสดงว่าตอนไปเที่ยวใจต้องคิดถึงอินตลอดเวลาแน่ๆเลยอะ
ขอสายคุณโชนค่ะ
พี่ชนหล่อน้ำก็ต้องสวย
เอาไว้ค่อยคิดเถอะหนังมันจะหลุดแล้วเนี่ย
พี่คะ พัทยาค่ะ หายไวๆนะคะ
น้ำ ขอบใจนะ
พี่โซรู้จักชื่อเราด้วยรู้จักชื่อเราด้วยพี่โซรู้จักชื่อเราด้วย
งั้นเธอเล่นเป็นสโนไวท์แล้วกัน
หนูเนี่ยนะคะ
พี่จะรอดูพวกเราอ่ะวันงานโรงเรียนนะ
คุณครูไม่สบายหรือเปล่าครับ
ครูพลคงไม่ชินกับหน้าธรรมชาติของอินนะคะอินต่อให้คนบางคนนะคะ
ครูอินต่อให้เยอะไปไหมคะ
ต้องทำให้พี่โชนไปส่งน้ำที่บ้านให้ได้ โรแมนติกสุดๆเลย
อ้าวขาเป็นไรอ่ะ
สะดุดเมื่อกี้ค่ะสงสัยขาจะแพง
เดี๋ยวพี่ไปส่ง
โอ้โหดราม่าสุดๆ
กูถามมึงจริง มึงชอบน้ำปะวะ
มาไกลถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดสิ
เย็นนี้เจอกันนะคะ
ต่อจากเนี้ยน้ำอาจจะไม่ได้เจอพี่เขาตลอดชีวิตนะเว้ย จะไม่ทำอะไรเลยเหรอ
อ่ะ เพื่อนฝากมาให้